ปูมาเคลัดปูปูมะบูอันนี้วัจจัปูมะปูปูฉันยากปูฉันยากมัรล้ฉินปูปูฉันยากมัรู้ฉินปูปูฉันยากมัรู้ฉินปู不喜欢不喜欢ไม่ใจบู不喜欢ไม่ใจบู不喜欢ไม่ใจบู不好看ไม่ลาบูจีไม่ก็บู

mà lao bù u cô mà lao bù u khoe mà ta bù u khoe mà ta bù u khoe mà ta bù u hao mà con u hao mà con u hao mà con u ca mà ye bù u can mà ye bù u can ม่เปียงเลวูมเปี่ยนม่เปลียงเลวะูมเปียนม่เปลียนเลยวะ不相ไม่ทำนช่มั้ย不相信ไม่ทำใช่มั้ฉิไม่ทาช่มั้ฉิ相信ไม่ทาช่มั้ย不相信ไม่ทำช่มั้ปไม่เต้ามีรูปูจีเต้ามีูปูจีเต้ามีู้มู้มู putou na